สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ที่ผมไม่ได้อัดคลิปไปนานเลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมติดงานเยอะนะครับ กว่าจะกว่ากว่าจะได้มาทำคลิปก็ตั้งนานเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่น Blockman Go เกมโปรดของผมนะครับ แล้วก็เหมือนมันจะอัปเดตไปเยอะเลยนะครับ ดู ต่างกับต่างกับแต่ก่อนไหม ไอที่ผมมีขวานนี้ได้เพราะว่าตอนนั้นผม เพราะว่าตอนนั้นผมว่างๆอยู่นะครับ ผมก็เลยไปเล่นเกมมันแล้วผมก็ได้ไอ้นี่ด้วย แล้วก็ นี่แต่ก็นี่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  แล้วนี่นะครับ ผมไปซื้อมา แต่เหมือนเดินตรงนี้มันจะช้ากว่าหรือเปล่า เออช้ากว่าถึงช้ากว่าข้างล่าง แล้วก็วันนี้ผมจะมาแล้วก็วันนี้ผมมาเล่น แมปที่มีชื่อว่า Maze War นะครับ ผมจะมาเล่นแบบนี้ครับ แบบคู่ เพราะว่าผมไม่ค่อย เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากเล่นแบบไอ้นั่นอะแบบแบบทีมอะแบบทีมที่ ลงแรงอะเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะตกแรงทองนะ เพราะว่าตอนนี้ผม เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแรงมานานเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือที่ผมทำคลิปไปก็นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอีอะไรอะไรอะไร ตบเปี้ย จะขุดเตียงกูได้เหรอ เออนั่นแหละ นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อน แบบนั้นแบบนั้น โอ้ทำไมมันฆ่ากันเยอะจังวะ อืม โอ้โห เอาเอาเพื่อน เออตีมันเลยเพื่อนตีมันเลย อ่าไปไปไป ไอ้นี่ยืนนิ่งไอ้นี่ยืนนิ่งนะครับทุกคนมามาดูเพื่อนต่อสู้โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ขุดเตียงก่อนเพื่อนเดี๋ยวกูขุดเตียงให้เดี๋ยวกูขุดเตียง ขุดเตียง ตีไปเลยเพื่อนตีไปเลยตีให้ตายเดี๋ยวกูตีนี่เอง เออ โอเค ไป เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเกาะทองก่อน เดี๋ยวจะซื้อเกาะเพชรก็ได้ เนี่ยมัน เนี่ยเนี่ยวันเนี้ย อ้าว เดี๋ยว อะไร โอเคไม่เป็นไร ก็ผมจะบอกไปเลยว่าวันนี้มี challenge นะครับ challenge ก็คือ ห้ามโดนสีขาว ห้ามโดนสีขาว เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นนะ เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่สีขาวนะครับเป็นสีเทาโดนได้แต่ไม่รู้สีสีเทาหรือสีขาว <coughs> อืมนี่แหละ ก็ต้องถามว่าทำไมรู้เพราะว่าผมเจ็บคอ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือเนี่ย เฮ้ย ช่วงนี้ก็สอบด้วยนะครับผมก็เลยไอน้อยนิดนึงนะถ้าอยู่โรงเรียนแต่ถ้าอยู่บ้านนี่ไอเป็นร้อยทีโอ้ย อ้าวปีนขึ้นไป โอ้อีโปรก จะทำอะไร มานี่เลยบักโปรก จะขึ้นมาอย่าขึ้นมาปิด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  โอ้เฮ้ย โอ้ แกขึ้นมาได้แกก็ตายอ่ะแล้วกูก็ตายไปด้วยเอ้า อืมเรียบร้อยจบจบ จบจบไม่ได้โดนอะไรเลยจบจบ โอเคเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาเล่นโหมดแรงนะครับ มาดูกันว่าผมจะผมจะตกแรงหรือผมจะขึ้นแรงนะครับ ดูนี่สิโอ้ ใกล้จะถึงนี้ละ ใกล้จะได้นี่ละ เดี๋ยวรับก่อนโอเค โอเคได้กล่องมาก็ไปเปิด ผมจะได้ดี มันดีตรงไหนอะทุกรู้ ฮะ <coughs> โอเคไป <coughs> เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าผมเจ็บคออยู่ แล้วก็ตอนนั้นแล้วก็ผมเป็นร้อนในนะครับแต่ว่าใกล้จะหายแล้ว อยู่สีฟ้าเหรอ น่าเจอแล้วเพื่อนพูโอเคโอเคโอเคน่าจะครบเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสีเพชรชิบหายแล้วสีแดง ดูสีแดงดีมีคนโหดอยู่หนึ่งคนด้วย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมดูก่อนนะเขาแรงอะไร โอ้ ชนะแน่เลยโอ้ โอ้ เพื่อนกูแรงนี่ กูชนะแน่วะจังหวะนี้ นั่นไงเพราะว่าลางสังหรณ์ไม่ดีเลย โอ้ ดูแรงเพื่อนนี่โอ้โห ดูแรงอืมโอเคคนนี้พอได้อยู่โอ้ ตกใจอะไรขนาดนั้นคือเจ็บคออยู่ โอ้ยโอ้โห โดดตีแล้วโดดตีโดดตีจะไปไหนจะตก ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวซื้อของโอเคแล้วก็ทุบ ไปเลยเพื่อนจัดการมันดูก่อน เฮ้ย กระทืบกระทืบกระทืบตูดมัน มันวิ่งไปไหนวะนะ เออเดี๋ยวขุดเองเพื่อนเดี๋ยวกูขุด มามามาเออนั่นแหละเพื่อน อ่ะไปกระทืบหน้า มัน ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร เออเพื่อน ไปตายหมดแล้ว อืมหืมอยู่ตรงนั้น โอ้โหมันจะปีนสูงไปไหน กูปีนขึ้นไม่ถึง ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะ ถ้าผมอัดคลิปผมก็จะพูดนิดนึง หรือว่าบางทีก็จะพูดบ้าง บางทีก็จะไม่พูดนะครับเพราะว่าผมเจ็บคอ เออสู้มันเพื่อนสู้มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออตีมันเพื่อนตีมันตบมัน ไหนวะ ดีกว่าเป็นมุมมองนี้ดีกว่ามุมมองนี้ผมไม่ถนัดเลย อืมอืมอืมตบมันเออ ใครขุดเตียงวะ เหม็นมีเลย ที่จะเป็นผีนะผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนเออไม่ใช่ละ ไปบุกสีเขียวบุกเพื่ออะไรมันเตียงแตกหมดแล้ว โอ้โห นั่นนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อนแบกอย่างเดียว เหมือนผมจะมาผมผมจะมาถูกทีมแล้ว เหมือนทีมผมจะเยอะที่สุดแล้ว ใช่เปล่าวะเออทีมผมกับทีมสีแดงคือเท่ากัน แต่ทีมอื่นนี่มีสองบ้างมีหนึ่งบ้างโอ้โห โอ้โหตกไปแล้วหนึ่งเอาไม่โดนไม่ตาย มีสปริงสปริงสลามมันจะลามหรือสปริงว่าเออสลามแหละ โอเค เฮ้ยกูติดโอ้ย ตีไม่โดน ลงมาเซ่ เป็นแรงนั่นแล้วคิดว่าจะโหดแต่เมื่อกี้อะไรยิงมาวะ เอ้ยแกทำอะไรนะแกทำอะไร หืมหืมแกทำอะไรอะ โอ้ยอืมเรียบร้อย <coughs> เกือบตกแล้ว <coughs> เจ็บคอ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้หรือ หรืออยากให้ทำคลิปต่อนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับไม่ ไม่สั้นหรอกคลิปอื่นนี้ประมาณหนึ่งนาทีบ้างสองนาทีบ้างแต่คลิปกูนี่แปดนาทีแล้วโอเคไว้เจอกันแค่นี้นะครับบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นไงโคตรเท่เลยยิงธนูแม่ง ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยว บ๊ายบาย เบย เบยสวัสดีไปแล้วเจ๊ที่ไหนเจ๊ไปแล้วนะ